นี่คือ Victory Lab ห้องทดลองชัยชนะ พื้นที่ที่เราจะพาคุณเจาะลึกทุกเส้นทางแห่งความสำเร็จ และวันนี้เราจะพาคุณไปติดตามภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ของ King Egypt โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ผู้ที่กำลังเดินหน้าไล่ล่าตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของ premier league premier league อังกฤษกำลังจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ และชื่อที่ทุกคนกำลังจับตาคือ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดาวยิงชาวอียิปต์ของ liverpool ที่เพิ่งทำประตูที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ในลีกสูงสุดแดนผู้ดี ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ สี่ ดาวซัลโวตลอดกาลเพียงคนเดียว เหนือกว่าแอนดี้ โคลตำนานที่ยิงไป หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลูก หากมองไปข้างหน้า เส้นทางของซาลาห์ยังเต็มไปด้วยความท้าทาย เขายังห่างจากแฮร์รี่ เคนอันดับ สอง อยู่ที่ สองร้อยสิบสาม ประตู และอลัน เชียเรอร์ เจ้าของสถิติสูงสุด สองร้อยหกสิบ ประตูถึงกว่า เจ็ดสิบสอง ลูก แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนยังไม่กล้าปิดประตูความเป็นไปได้ ก็คือความสม่ำเสมอ ตั้งแต่ย้ายมาแอนฟิลด์ในปี สองพันสิบเจ็ด ซาลาห์ไม่เคยยิงในลีกต่ำกว่า สิบเก้า ประตูต่อฤดูกาล และในบางปี ทะลุ สามสิบ ลูกมาแล้วด้วยซ้ำ ฤดูกาลปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้าทับหกสิบหก เขาเริ่มต้นด้วย สอง ประตูจาก สี่ เกม และยังเป็นกำลังหลักของ liverpool ที่ไม่มีทีท่าว่าจะ drop ลงง่ายๆ เมื่อหันกลับมามองบรรดาตำนานที่ยืนอยู่เหนือเขา อลัน เชียเรอร์ แขวนสตั๊ดไปตั้งแต่ปี สองพันหก เวนรูนี่อำลาเกมในปี สองพันสิบแปด แฮร์รี่ เคน เลือกออกนอกลีกไปตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม พูดง่ายๆ คือ วันนี้ซาลาห์คือเพียงคนเดียวใน top ห้า ที่ยังโลดแล่นอยู่ใน premier league และยังสร้างตัวเลขเพิ่มได้ทุกสัปดาห์ แน่นอนว่าการไล่ตามเชียเรอร์อาจดูไกลเกินจริงในวัย สามสิบสาม ปี แต่ด้วยระเบียบวินัย ความฟิต และการยิงที่เฉียบขาดต่อเนื่อง หากเขายังยืนระยะได้อีก สามถึงสี่ ฤดูกาล การขึ้นไปยืนติด top สาม หรือกระทั่งท้าชิงกับแฮร์รี่ เคนก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเส้นทางของคิงอียิปต์จึงยังไม่จบ การล่าประตูยังดำเนินต่อ และทุกครั้งที่ซาลาห์ส่งบอลไปกองก้นตะข่าย เสียงกระซิบเดียวกันจะดังขึ้นเสมอว่า นี่อาจเป็นก้าวสำคัญสู่การทำลายสถิติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ premier league และนี่คืออีกหนึ่งบททดสอบของความยิ่งใหญ่ ซาลาห์อาจไม่ได้การันตีว่าจะทำลายสถิติสูงสุดได้ แต่ทุกประตูที่เขายิง คือการเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ให้ premier league และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ดาวรุ่งรุ่นต่อไป นี่คือ Victory Lab ห้องทดลองชัยชนะ พื้นที่ที่เราจะพาคุณเจาะลึกทุกเส้นทางแห่งความสำเร็จติดตามไปด้วยกัน